สวัสดีครับผมเฟนเดอร์นะครับ วันนี้อยู่ในรายการสร้างเกมเหมือนเอ้ย My Fender แคสเกม EP ที่ 33 แล้วนะครับ
โอ้
ก็
พี่
ครับ
พวกมันมาอยู่ในบ้านเหรอ
<laughs> วันนี้ผมก็มีแขกรับเชิญนะครับก็คือน้อง
พึกนั่นเอง
นะครับผมก็ตอนนี้เราก็มาทดสอบกันนะว่าพวกเราจะมีความกล้าหาญแล้วก็ความอึดสักแค่ไหน <laughs> นะครับ เข้ามาก็โดนเลยนะครับเออ
พี่ ขั้นแรกพวกเราปิดประตูสักแป๊บนึงก่อน
ปิดประตู <laughs> นอนก่อนได้ไหม นอนไม่ได้ด้วย <laughs> สวยแล้วไง ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน เออ เอกราชเสียเสียเสีย
พี่ตีผม
ขอโทษครับ เอกราช
ว้าพี่ creeper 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 อย่าให้มันติระเบิดใส่บ้าน
โอ้ยรอดไป
พี่ผมรู้แล้วทำไมมันเข้ามาในบ้านเราได้
ทำไมครับ อ๋อนี่ไง มันบล็อกเดียวมันบล็อกเดียวเออ เอ้าโอ้ยโอ้ย
มาพวกเองเข้ามาได้เข้ามาเลย พี่
โอ้ยโอ้ย มีไปโดนเพิกด้วยขอโทษโอ้ย
ไม่เป็นไรครับ
เอ้า
ตอนนี้ผมโดนลุมอยู่
โอ้ยเจ็บโอ้ย
เอ้ยตีกันอยู่ได้เนาะ
โอ้ย ไม่เป็นไรสิ่งที่เราต้องการก็คือธนูของมัน ธนูมันเอือ
พี่ผมจะตายผมจะตายผมจะตาย
พี่ก็จะตายแล้วเหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวเอาเนื้อเน่ากินเข้าไปก่อน เออกินเข้าไปก่อน
เรียบร้อยซ่อมประตูแล้ว
ประทังชีวิตเอาเข้าไม่ได้อีกโอ้ย ตายไปซะ
พี่เดี๋ยวผมปรับให้มืดนะเดี๋ยวซอมบี้มันตายหมด
อือฮึ เอาหมวกมาเอาหมวกมาเออ เราเป็นโจรนะเราเป็นโจร <laughs> เราเป็นโจรเราต้องปล้นเข้าใจ
มืด
ว้าวได้ธนูเพิ่ม
ใครก็ได้หาอาหารหน่อย
โอเคเอามาซ่อมเพิ่มโอเคธนูไม่เจ๊งแล้ว นี่จู่ๆเราก็ได้ธนูมาฟรีนะ <laughs> ได้ธนูมาฟรีไม่ต้องเสียอะไรเลยโอ้ย ได้หมวกมาด้วย
โอ๊ยใครมันตีอีกเนี่ย โอ๊ยผมตาย
เพิ่งตายไปแล้วโอ้ย
อุ้ย พี่ผมมาเกิดบนนี้เลยอะ
ไงครับโอ้โห
บนหลังคาบ้าน เอ้ย
อ่ะบี creeper มันระเบิดอะไรตรงนี้เนี่ยตอนนี้เลือดผมเหลือแค่2หัวใจนั้น
เอ้ย เอ้ย พี่เข้าบ้านก่อนเอาพี่ขอโทษครับ
เยอะไม่เป็นไรฆ่าพี่ตายไปเลยเพราะว่า โอ้โหได้อะไรเยอะบ้างวันเนี้ย
เฮ้ยชุดเกาะชุดเกาะ
เฮ้ย creeper ระเบิดอะไร creeper creeper โอ้ย
ระเบิดระเบิด
ตาย โอ้ย
โอเคพี่มันตายไปตั้งเยอะแล้ว
โอเคของไม่หายขอบคุณมาก
ผมปรับเองแหละ
<laughs>
พี่ตอนนี้ดูเหมือนจะมี Enderman เข้ามาร่วมศึกด้วย
ตาย
พวกเองเข้ามาไม่ได้หรอก ตายซะเถอะ
ตาย
ใครตายปะพี่
skeleton ตาย โอ้ย เหมือนกำลังรบกับพม่ายังไงอย่างนั้นนะโอ้ย
พี่อยู่ในบ้านอยู่เปล่า
นี่เอามากู้เอกราชข้างนอกเออ เป็นไง3 รุม 1เป็นไง3 รุม 1
ซอมบี้กำลังสู้กับ skeleton หายากนะเนี่ย
เออ เราถ้ามันต่อยกันเองนะเราสบายเลยแหละไม่ต้องทำอะไรเลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันยิงแม่นจัง
เอา
โอ้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ตามไปผสมโรง
เมื่อกี้อะไรมันเฉียดหัวผมไปอ่ะ
อืมอืม
เมื่อกี้อะไรเฉียดหัวผมไปอ่ะพี่
อืม อืม ไม่รู้เอือ
เอ้ยซอมบี้จิ๋วโอ๊ยโอ๊ย
ไอเด็กเด็กชั่ว
เอาขวานมาทุบซะเลย
เออเป็นบางระจัน เอาขวานมาต่อสู้
ได้อยู่นะได้อยู่นะผมไหวอยู่
อืม
ตัวอะไรมันตีข้างๆอ่ะ
เออ สงครามครั้งนี้เป็นไปอย่างดุเดือดนะครับ โอ้ย3 นาทีแล้วโอ้ย
ซอมบี้มาเพิ่มแล
อืม้
ว
ต่อสู้กันเอื้อโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
เราก่อนหนีมาก่อนหนีมาก่อนมีโล่เปล่า
มีเอื้อ
ผมก็ไปช่วยแล้ว
นี่ ไงลุมหนึ่ง
เป็นไงผมเข้ามานัดเดียวหมดเลย
หมดเลย จะไปไหน
พี่ดาบผมเป็นดาบเลยอะ
แกต้องตายด้วยน้ำมือข้าข้าไม่มีวันให้แกตายด้วยน้ำมือใครทั้งนั้นเออ
ตายด้วยน้ำมือผมดีไหม
creeper creeper ระเบิดเลย creeper ระเบิดเลย creeper ระเบิดเออเอออย่างนั้น
ระเบิดระเบิด ระเบิดระเบิด
เออดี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 
ระเบิดนั่นแหละแล้วผมก็ตกลงมาที่ไหนไม่รู้ เอ้ยเอ้ยแมงมุม
แท้แดมาเจอกันเอื้อ
เป็นไงบ้างพี่
อืมอืมตายไปซะ
เกือบตายยัง ผมตายไปแล้วหนึ่ง
ไม่เลือดยังเต็มอยู่
อ้าย
ตอนนี้ เราตายไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ
คนละหนึ่งครับพี่
Enderman มาเรามามองหน้าหาเรื่องกันหน่อยมา มามอง หน้าหาเรื่อง <laughs> ทำไมมองหน้าหาเรื่องแล้วมีปัญหาอะไรเก่งนักหรอเก่งนักหรอ warp ตัวได้เนี่ยเอือ
อ๋อผมก็ warp เป็นนี่ warp มาหาพี่
เอือเอือเอือโอ้ยแล้วก็โดนไป เอา Ender Pearl มา อ้าว
ได้ป่ะ
อ้าวไม่ได้อะไรเลย โอ้
มา creeper มา
ไม่น่าข้ามเลย โอ้โหนั่นซอมบี้กำลัง วนเวียนอยู่แถวบ้านเรา <laughs> แกต้องตายแกต้องตาย
ซอมบี้มาเพิ่มแล้ว
ไม่มีใคร ไม่มีใครโอ้โหยังจะเนรมิตมันขึ้นมาอีก
ยังดีที่ผมไม่เอาสัก
โอ้โหมันหันมาทางพี่แล้วโอ้สวยแล้วสวยแล้วโอ้ย
พี่ดูผมก่อนดีไหม
ฮะ
ดูกองทัพซอมบี้ไล่ตาม
โอ้โห มี creeper ด้วย creeper creeper สู้มันเลยลูก creeper ระเบิดเลยลูกโอ้ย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 
creeper ลูกมานี่มาลูก
อ้าว อ้าวโอ้ย โอ้ย
ไหวเปล่า
เจ็บโอ้ย
มานี่มา
ยังจะตามไปอีกนะโอ้โหไอเด็ก โอ้โห creeper ไม่ได้ช่วยอะไรเลยโอ้โหไอเด็กชั่วสองตัวนี้ ตายตายเออ
ไหนมันมีซอมบี้นี่ด้วยอ่ะ ซอมบี้ NPC
โอ้โห
มาทุกคนช่วยตี
ซอมบี้ villager ก็มาครับมา
เออผมเข้าบ้านแล้ว
เรามาดวลกันหน่อย มีแอปเปิลทองไหมเนี่ย <laughs> มีแอปเปิลทองไหมจะได้เปลี่ยนเป็น villager ธรรมดา เผื่อแลกของแลกอาหารได้
แล้วมันก็จะโดนกิน
แต่เราก็ไม่มี emerald อีกแต่มีเนื้อเน่ามีเนื้อเน่าโอ้ย เรือตายไปซะเออเอาเนื้อเน่ามาเอาเนื้อเน่ามาอยากได้
ทำไมอ่ะ
<laughs> เอาไปแลกอาหารได้ไว้ไว้ไว้ เออไปตีดาบไม่โดนมันตีดาบไม่โดนมันโอ้ยสวยแล้วสวยแล้วเออ
ซอมบี้ตีกันเองเหรอเมื่อกี้
เอ้ย โอ้ย โอ้โหยังจะยิงเรามาอีกนะไอ้ skeleton น้อย
เป็นไงบ้างครับตอนนี้
มีธนูยิงมันเลย
โดนบ้างไหมเนี่ย
โอ้ย ตาย โอ้ยมันตายด้วยน้ำนี่มันไม่ดีนะมันไม่ดี <laughs> ตายไปซะ ตายเออเอาบล็อกดินขึ้นมา
โอ้ผมมีแต่ธนูเอ้ยผมมีแต่ลูกธนูธนูไม่มี
พี่มีธนูไหมเดี๋ยวให้ยืมไหม เดี๋ยวปิดบ้านด้วยเดี๋ยวมันเข้ามา มาดิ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 
มา โอ้ย
เพิกอยู่ไหนเพิกอยู่ไหน โอ้โหได้ดูเน่าเยอะเลย
เนื้อเน่าผมมี19พี
พี่มี 53แล้ว
่ เดี๋ยว เอาไปแลกอาหารยังไงอะพี่
โอ้โหเอ้ยซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้เด็กเออ
โอ้
ขอบคุณมาก โอ้โหมันเดินเร็วยังกระสวนสนามเลยเดี๋ยวโดน
โอ้ย
เฮ้ยโดนมัน
ใครตีผมเมื่อกี้
ขอโทษ
ผมกินเนื้อเน่าได้ไหมเนี่ย
กินเนื้อเน่าได้มันแต่ข้อเสียของมันก็คือว่า มันจะติดสถานะ hunger ไง
คืออะไร
ทำให้เราหิว
กระดาษไม่เราหิวอะไร
แต่ว่ามันเพิ่มหลอดอาหารได้
เฮ้ยเดี๋ยวผมฆ่าแม่มดก่อนจะได้หิวก่อน
โอ้ย เอาแม่มดอยู่ไหนโอ้ย โอ้โหโดน
ตาย
creeper รัวๆเลย ไหนแม่มดอะ
ผมฆ่าไปแล้วโอ้โหนึกว่าจะได้อะไร
เฮ้ยได้ไก่ได้เฮ้ยเลี้ยงไก่มา เพิ่งมีไก่มา
เออ
spawn ในนี้ด้วยเยี่ยมเลย
ขอโทษครับพี่
โอเค เพิ่งแป๊บนึง หยิบจอบก่อน
ทำไมอะ
เราเอาจอบมาเลี้ยงไก่แล้วเราก็ นี่ไงเราเลี้ยงไก่ในนี้เลย เลี้ยงไก่แล้วแบบว่า
ผมฆ่าไก่แล้วนะ
เฮ้ยอย่า
ทำอะไร
ทำไมมันไม่มีเมล็ดพืชงอกขึ้นมาเลยวะ เนี่ยโอ้ย ตาย ตาย
เฮ้ยพี่มีไก่สองตัว
นะ
สองตัว
มีไก่สองตัวไงพี่จะเลี้ยงมันไงโอ้ย ไอ้นี่ ตายทำไมแมปมันแหลกจังอะเพิกโอ้ย
ซอมบี้ก็หายไปเยอะละ
เอื้อ
อย่าให้มันระเบิดแถวบ้านพี่
<laughs> ชิดบ้านแล้วเนี่ย <laughs> เนี่ยทำไมมันไม่มีพวกอะไรเมล็ดอะไรมันงอกขึ้นมาเนี่ย
เฮ้อมันต้องมีเมล็ดก่อน
ปลูกอะไรได้มั้งวะเนี่ย มีมันฝรั่งอยู่อ่ะปลูกไว้ก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บผลผลิต
เออเดี๋ยวค่อยเก็บไปตอนนี้เรา ว้าวแม่มดเจออีกตัวหนึ่ง แม่มดจ๋าเจอกันจ้ามาวิวากันหน่อย วิวากันหน่อยไปงานวิวากันวิวาทะรู้จักไหมวิวาทะวิวาทะเออ ได้ผง redstone มาไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ผมก็ได้ผล redstone เหมือนกันนะ
เฮ้ย อ้าว
เดี๋ยวเราเก็บ ลูกธนูไว้ก่อน
พี่มีตั้ง28นะอ่ะระเบิดระเบิดเลยเอือ
ระเบิดระเบิดระเบิด โอ้ยโดนผม เลือดผมเหลือ2
ขอโทษเอื้อ เอ้ย ไอ้เด็กไอ้ลูกธนูลูกธนู โอ้โหเลยก็ได้หยิบดินมาอีกเพียบเลย
สลามนี่ว่า
เฮ้ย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 แม่มดเจออีกแล้ว
ผมขอบ้าง
มีราชองครักษ์มา เดี๋ยวมันปาพิษใส่พี่เอือ
มีอะไรอ่ะ
หายไปพร้อมกันโอ้โหซอมบี้มาแล้ว
ทุกคนตอนนี้
ครับ ครับทุกคนอะไรมีแค่2คน
ว่า
เนี่ย
รวมคนดูด้วยนะครับ
อ๋อ คนดูครับช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้ยโอ้ย
ถ้ากดไลค์คลิปนี้ พวกผมจะรอด
เฮ้ยมีแกะมีแกะเอ้ยน้องแกะพี่ขอเนื้อหนังมังสาหนูหน่อยละกัน
โอ้ย พี่ดูเลือดผมดิ
ครับโอ้โหเครื่องหัวใจ <laughs> ฮึกแคปให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวเอาไปลงในคลิป แต่ก็ที่จะตัดต่อโอ้โหซอมบี้วิลเลจเจอร์มาอีกโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผมตายยัง
ไม่มีอะไรขึ้นมาเลยทำไมตีดาบไม่โดนมันโอ้โหบัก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 โอ้ยโอ้ย จะไม่ไหวแล้วนะเว้ยจะไม่ไหวแล้วเออ
ผมวิ่งหนีก่อน
กินเนื้อเน่าดิ
ไม่เอาพี่ ผมขี้เกียจติดสถานะของกี
ฮังเกอร์
มันก็นั่นแหละ
โอ้ย
เปิดประตูเปิดประตูปิด
โอเค
ตอนนี้ผมขอเข้ามาหลบในบ้านก่อน
เฮ้ยมันฝรั่งเริ่มโตแล้วไปนอนกันเถอะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไป
พี่นอนไม่ได้
มีสรรพสัตว์อะไรอยู่ มีเจ้ากรรมนายเวรอะไรอยู่แถวบ้านเรา ไป เออ มีเจ้ากรรมนายเวรอะไรอยู่แถวบ้านเราเออ
โอ้โหเสบียงไม่มีเลยพี่
ออกมาก่อน มีแต่ไอ้เนื้อเน่าเนี่ยโอ้ย มันมีเจ้ากรรมนายเวรอะไรมีเจ้ากรรมนายเวรเออ ตอนนี้โอ้โห creeper มาอีกแล้วโอ้ย
พี่ระเบิดแถวบ้าน
โอเคมันไม่ระเบิด
เอาพี่เดี๋ยวผมรีบทำให้ ต้นไม้โตไวๆ
อือฮึ
เหมือนชาวไร่เองถึงแม้เลือดจะไม่ค่อยมีเลย
เราฆ่าไอ้พวกนี้แล้วมันได้ประโยชน์อะไรปะ <laughs> มันได้ประโยชน์อะไรมั่งวะเนี่ย ตอนนี้55แล้วอีก5นาที
พี่มาดูดิมันโตเยอะแล้ว มันฝรั่งทอดโตเยอะแล้ว
เหรอ มันฝรั่งทอดเลยโอ้โห creeper มันระเบิด
ไอ้มันฝรั่งอะไร
โอ้โหเจอแม่มดอีกตัวอย่าบอกนะว่าไม่ได้อะไรเลยอะ
ผมขอ ถ้าผมตาย ไว้อะไรผมด้วย
โอเค ตายไปซะโอ้โหเจอ
พี่
1 รุม 3 1 รุม 3
ตัวแล้วพี่ผมไม่ได้อะไรเลย
ทำไมครับ อ้าว แล้วก็ตาย เอ้ย
ผมอะ
ไว้อะไรไว้อะไรให้พึกหน่อย ไว้อะไร
เด
เอาไม่ทันแคปภาพไม่ทันอีกโอ้ย
เมื่อกี้ก็ทันนะพี่
ไอ้ซอมบี้ ไม่ใช่อะไรคือไอ้ซอมบี้มันมาตบนะ เอามามองหน้าหาเรื่องกันหน่อย
มาพี่ตอนนี้พวกเรามีเยอะแล้ว
เครื่องอะไรเครื่องอะไร
พวกเราได้เมล็ดพืชมาอันหนึ่งแล้ว
เหรอ
ไปบอกเราด้วยวะ
ไปฆ่า Enderman ได้ละ
ได้ Ender Pearl อะ
โอ้โห แล้วไม่ได้ละ ไอเด็กชั่วนี่เอือ โอ้ยโดนอะไรฆ่าอีกวะเนี่ยไอซอมบี้ villager
พี่ผมช่วยไหม
ตาย อือฮึ
ช่วยพี่ไปสบาย
ไม่ <laughs> ไม่ต้องหรอก ตอนนี้เหลือ1หัวใจครับผมอ่ะกิน อ่ะกิน นี่ไปก่อนแล้วกันนะครับเนื้อเน่านะครับ
มาพี่เดี๋ยวผมช่วย
ไม่ต้องเฮ้ยเพิร์กไม่เอา เฮ้ยได้เพิ่มแล้วนี่
เฮ้ยผมปลูกเองอะ
เอา
มาพี่เดี๋ยวผมจะเสกให้มันโตไวๆโอ้มันแล้วกันลำบำบัม
ตาย เออว่าเอากระดูกไป นี่ก็ได้เอามาเอาทำเพิ่มให้ โอ้โหได้หลายชุดเลยเอาไปเอาไปเอาไป เพิร์กนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ปุ๋ยเอามานี่มาเอา
โอเคพี่
ตายไปซะ
ผมขออาหารอ้าวพี่เอาก็ได้ พี่เอาไปก็ได้โอ้ ตอนนี้ผมรู้สึกเมื่อยมาก โอ้ไม่นะ
ครับ
ตอนนี้พวกเราขาดแคลนอาหารเยอะอยู่นะ
อ้าว ขาดแคลนทรัพยากรเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งยังไม่พร้อมเอือ
ตายยัง
ยังไม่ตายแต่ว่าเกือบตาย <laughs> เกือบตายเลยเนี่ยโอ้ย skeleton โอ้โห ทำไมตีดาบไม่โดนมันตีดาบไม่โดนมันโอ้โหเกือบแล้วไง แม่ได้บล็อกมาเพิ่มเลยได้บล็อกมาหลายบล็อกเลยโอ้โหซอมบี้มาอีกโอ้โห creeper creeper ยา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  bye bye โอ้ย ตายไปซะ
เอ้ยขอพืชผลสักหน่อยก็ได้มั้ง
เหมือนพี่ได้ยินเสียง ตัวสีเขียวๆ <laughs> creeper นี่ เหมือนเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียง creeper ไปนอนกันเถอะพี่ว่าคงไม่ไหวแล้ว โอ้ย
โอ้ยได้เมล็ดพืชมาสอง
เออนอนได้ละนอนได้ละ วันนี้ผมมานอนก่อนนะไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวผมปลูกแป๊บ ชาวสวนของทีม
เดี๋ยววันนี้พี่ไปส่งให้ไหมเอาไหม
ก็ได้ครับตอนนี้อาหารพวกเรามีเยอะแล้ว
อืม <laughs> อาหารมีเยอะ
ตื่นก่อน
เอ้า
หยอกเอ้ยผมนอนพี่เตียง
ตีคืนตีคืน
เมื่อกี้พวกเราก็เกือบตาย
อืม อือหือ จากเดิมนะมีหัวใจเยอะเลยนะ พอเพิกตีพี่นะเหลือแค่ดอกเดียว
พี่ผมเก็บ
อ่ะฆ่าพี่ตายเลยฆ่าพี่ตายเลยฆ่าเลยเออ
เรียบร้อยแล้วครับพี่
โอเค เอ้หัวใจจะได้เต็มเต็มโอ้โห
เอ้าทำไมปิดไม่ได้อ่ะ มาเกี่ยวเลยนะ
อือหือ
ผมได้ขโมยไปหมดเลย
อือหือ ปลูกข้าวเพิ่มเลยเนี่ย
ขายได้อีกเหรอ
อืมได้เรื่อยๆเลยเอาไอ้พวกเม็ดนั่นอ่ะ อืมเนี่ยเอาเม็ดเนี้ยเอาเม็ดเนี้ย
ผมรู้แล้ว
แบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เดี๋ยวผมทำให้มันโตไวๆเอง ผมเนี่ยคือชาวสวนที่ปลูกผักได้
อ๋อ ช้าอะไรอยู่อะครับอืม
แล้วพี่จะตีผมทำไมครับอยากรู้
ช้าอยู่ได้
ก็เมื่อกี้ผมไอ้นี่
ข้าพเจ้าเป็นคนรีบร้อนครับ
เดี๋ยวว่าเราไปทำขนมปังกัน
โหขนมปังเออขนมปังได้ ไอ้หลอดเยอะเลยได้ตั้งสามเลยนะ
เอาพี่ผมทำให้มันโตไวๆเอาพี่โตไวแล้ว
อือฮึ อืม อืม
เก็บพืชผลด้วยพี่ ทำไมมันหมดไวจังยังมีอีกพืช
เนี่ยทำไมมันแหลกๆเนี่ย
พี่เติมเพิ่มดิผักที่มีอีก
อื้อหือเนี่ยทำไมมันแหลกๆเนี่ย
พี่ระวังด้วยมันจะหมดอีกแล้ว
อะไรอะ อะไรมันจะหมดอ่ะ
ใกล้ที่ผมใช้อยู่เนี่ย โอ้
พอเหอะ
พี่ก็ปลูกเยอะเนาะ
อ่ะก็พอมัน ขึ้นปั๊บก็ปลูกทันทีเลยไง ทิ้งไว้นานๆเดี๋ยวมันโอ้โหสลามยักษ์ด้วย
สลาม พี่เอาไปก่อน รับไปก่อน
อืม เออโอ้โห
พี่หมดแล้ว
อื้อหือ ได้สลามบอลมาเยอะเลยนะ ทีหลังไม่ต้องมาก็ได้ <laughs> ไม่ชอบแหม
เอ้าไงได้แต่เนี่ย
หืม
ไม่ได้เนี่ย
ปลูกเพิ่ม <laughs> ปลูกเพิ่มให้
พอเดี๋ยวพี่
แล้วเดี๋ยวค่อยรอมันงอกเองขึ้นมา อืม ได้มาเยอะไหมเนี่ย โอ้โหได้แค่22กันเอง ก็เฉลี่ยก็ได้ประมาณ7อันอะ โอเค
โอเคฝนตกเยี่ยม โอ๊ย เฮ้ยสลามอย่ามากระโดดแถวนี้ดิ เดี๋ยวพืชผักก็หายไปหมดหรอก
อ่ะ4อันพี่ให้พึกอีกอันหนึ่งพี่เอาเอง พึก
แป๊บนึงครับ
พี่ค้าขนมปังได้แล้ว
พี่เห็นผมไม่ทำอะไรอยู่
เห็น
ช่วยหน่อยก็ได้ไหมพี่เฮ้ยหมูขอเนื้อหน่อย
ตอนนี้เวลาโอ้1 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวพึกจะกลับเลยไหมหรืออะไร นี่พูดออกคลิปเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว 1 ทุ่ม
1 ทุ่ม
10
10เนาะ น้องไก่ไก่จ๋า <laughs> ฆ่าตายเลยแม่
มาพี่เดี๋ยวว่าเราเลี้ยงม้าหน่อย
น้องม้า
มาน้ำ
ตายเออ
เออพี่ครับ
ครับว่า
ครับนี่ไง
ครับเลย
เชือกอ๋อเดี๋ยว
เชือกพี่มีอยู่
เชือกจูงสัตว์มา
มันคราฟไม่ได้อ่ะนี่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 อยู่นี่อยู่นี่
ได้ ผมได้แล้วครับพี่
อ๋อ อันเนี้ยพี่มีเอามาให้เพิ่ม
อ้าว คาดใย
ใยอะไร อือฮึ
ใยแมงมุม
ใยแมงมุมพี่มี13อันเอาไหม
เดี๋ยวผมไปเอาม้าก่อน
เนี่ยใยแมงมุมอยู่เนี่ย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปเอาม้าแล้ว
เอาตามใจ เดี๋ยวพี่ มีไม้เหลือไหมเนี่ย
เออบอมีครับพี่ เอ้า
มีสติ๊กเผาได้แค่นิดเดียว
ม้าหาย
มันจะเผาได้ไหมเนี่ย เอาแกะมาก่อนเลย
เฮ้ยเอาเนื้อไก่มาหน่อย
ใครเขาทำกันเอาธนูมาเผาเนี่ย
ตอนนี้พวกเราไม่มี stick เหลือแล้ว
อืม
พวกเราขาดแคลนอย่างหนักหน่วง
อืม
คลิปไปกี่นาทีแล้วครับพี่ คลิปไปกี่
22 นาทีละ แต่ประเด็นคือว่าผมจะไปหาไม้จากไหน ไอสลามนี่ก็มาจังเนาะ เฮ้ย เรามาทำไอ้นี่ เอาไว้แบบว่ากระโดดเล่นน่ะ จากสลามบอล แป๊บนึงนะผม
พี่ลองเข้ามาดูดิ
โอเคโอ้โห
เข้ามาในบ้าน
โอ้โหโอ้โหสลามสลาม
เร็วรีบเข้าเลย
ครับ เอาบ้านไปไหนเอาอยู่นู่น
วิ่ง speed เลยจากซอมบี้ตอนนี้กลายเป็นสลามแล้วครับพี่
เออเคยเข้ามาแล้วครับ อ้าว เอาเฮ้ยเราไปอยู่ในคุกอย่างเงี้ย
ก็ผมขังตัวเองเอง
<laughs> เพื่อขังตัวเองเหรอ
แล้วผมจะออกไงอ๋อ pickaxe
อ๋อไม่เป็นไรพี่ก็ทำให้เพื่อตายแค่นั้น
โอ้ย โอ้ยพี่ผม pickaxe
อ๋อมี pickaxe ใช่ไหม หนีดีกว่าว่ะเดี๋ยวเพิ่งเอาคืน
ทำไมบ้านพวกเราโอ้
ครับนะครับ
ไม่ใช่เสียหายเพราะอะไรหรอกนะครับ
โอเคนะครับเมื่อกี้เพื่อนทักมาครับอี อะไรวะเนี่ยโอ้ย ฆ่าตายเลย ว้าวมีม้า มีม้าข้าจะแสดง บารมีของข้าให้เป็นที่ประจักษ์ เอาไป อืม อืมอืม
พี่มาดูบ้านพวกเราดิ
แล้วแบตผมก็หมดแล้วด้วย
พี่มาดูอะไรบ้านดิบ้านพวกเราเสียหายหนักมาก
อืมโอ้โห โอเค
นี่
ตอนนี้ก็7แล้วนะครับผม เดี๋ยวเพิ่งกลับเลยไหม
เดี๋ยวผมไปจับหมามาก่อนนะ
โอเคก่อนจากกันในวันนี้นะครับเราก็ไป จับม้าคู่บารมีก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวผมลากไปเลย
โอ้โหลากเลยเหรอ ไหนไหน ดูอะไรเมื่อกี้
พี่มาดูสิ
เราพึกอยู่ไหนล่ะ <laughs> พึกอยู่ไหนล่ะ อ๋ออยู่นู่นใช่ไหม โอ้โหสลาม
ผมจะปกป้องหมา
สลามลุมเต็มเลยครับ
หมดยัง
ไอ้ม้าตัวเล็กแค่นี้เนี่ยนะ
จับมันไว้ หมามาเร็วหมา
อืมฮึ
ไปทางบ้านอยู่ไหน
อืม ไป ขบวนราชองครักษ์ครับผมอ้วย
สลามจะบุกบ้านแล้วพี่
นี่ตายไปซะ
มาน้อย มาน้อย
มาน้อยมาน้อย เข้าไปเข้าไป เออ แล้วปิดประตู เออ เออ เอาแล้วมันหายไปไหนแล้ว ยังจะจองเวรเขาอีกนะ
มาพี่ดมเอามันมาอยู่ในบ้าน
เออ เดี๋ยวเราจะทำเป็น part ๆไปนะผม เพราะว่าถ้าให้เล่นจนจบเลยผมว่าน่าจะใช้เวลาอีกนาน <laughs> นะครับ โอเคนะครับก็ จบคลิปเลยไหม
จบเลยได้ก็ได้ครับ
โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม เพราะว่า ถ้าเกิดว่าให้เล่นหมดเลยเนี่ยผมว่าน่าจะใช้เวลานาน <laughs> นะครับ โอเคโอ้ย โอเค นั้นคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับผม
แล้วก็ dislike
เฮ้ยเฮ้ย dislike ไม่เอา <laughs> โอเค คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย